ประสบการณ์เรื่องราวความหลอนเกี่ยวกับโรงแรมก็มีมากมายหลายแบบนะครับไล่ตั้งแต่โรงแรมราคาแพงโรงแรมขนาดกลางยาวไปจนถึงโรงแรมราคาถูกซึ่งผมเองก็เชื่อว่าเพื่อนๆเองก็คงมีโอกาสได้รับฟังมากมายหลากหลายเรื่องเช่นเดียวกัน แต่ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ ผมรับรองว่าเพื่อนๆต้องไม่เคยฟังเรื่องแบบนี้มาก่อนแน่นอนเพราะแม้แต่ตัวผมเองที่เป็นคนชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมก็ยังยอมรับตรงๆเลยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาเลยผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับนึกภาพตามบรรยากาศต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเพื่อนๆจะขนลุกอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณดอนครับเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบสิบปีที่ผ่านมา คุณดอนเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปในตอนนั้นตัวเขาเองทำงานเป็นคนขับรถส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือครับ ซึ่งโดยหน้าที่การงานมันทำให้เขาได้มีโอกาสขับรถไปบนเส้นทางต่างๆมากมาย เขาบอกว่าหลังจากที่เขาขับรถมานานหลายปีนะครับเพื่อนๆที่ทำงานในอาชีพเดียวกันก็ต่างเล่าเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากมายให้เขาฟังแต่ตัวเขาเองเนี่ยกลับไม่เคยพบเจออะไรอยู่บนท้องถนนเลยครับ ประสบการณ์สุดหลอนที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ดันเกิดขึ้นในตอนที่เขาเข้าไปจอดแวะพักนอนที่โรงแรมแห่งหนึ่งเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับ ในคืนนั้นเขาจำได้ดีเลยครับว่าเขากำลังขับรถเพื่อไปส่งของที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งงานนี้เป็นงานด่วนมากๆเขามีความจำเป็นต้องวิ่งในช่วงเวลากลางดึกตามคำสั่งของหัวหน้า เพราะว่าต้องไปส่งของให้ทันในช่วงเช้าของวันต่อมาเขาเลือกใช้เส้นทางลัดที่เพื่อนร่วมงานได้แนะนำครับเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่ไวกว่าไม่ค่อยมีรถสามารถประหยัดเวลาได้เกือบหนึ่งชั่วโมง ถนนเส้นนั้นเป็นถนนเส้นเก่าที่ตัดผ่านเนินเขาและป่ารกทึบครับ การเดินทางก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นเลยนะครับเขาสามารถทำเวลาได้ดีทำให้จุดหมายปลายทางก็อยู่ห่างออกไปไม่ไกลแล้ว ดูเวลาในตอนนั้นเป็นเวลาตีสองกว่าๆครับ เมื่อขับรถติดต่อกันมานานหลายชั่วโมงมันเลยทำให้ความง่วงเล่นงานเขาอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวในเมื่อเหลือเวลาอีกตั้งหลายชั่วโมงครับและระยะทางที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล คุณดอนจึงตัดสินใจที่จะมองหาที่พักชั่วคราว และดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างเขาซะด้วยนะครับ เพราะในตอนนั้นสายตาก็ได้มองเห็นป้ายบางอย่างป้ายที่มีแสงไฟสลัวตั้งอยู่ที่ข้างทาง บนป้ายนั้นได้เขียนไว้ว่า ห้องพักราคาถูก สองร้อย บาท เมื่อเห็นราคาที่ถูกจนน่าตกใจครับทำให้เขาตัดสินใจได้อย่างไม่ยากเย็นที่จะเลี้ยวรถเข้าไปในทันที เขาจอดที่อาคารบริเวณด้านหน้าครับซึ่งดูเหมือนเป็นส่วนของแผนกต้อนรับ แต่สิ่งที่เจอมันทำให้เขาแปลกใจพอสมควรนะครับเพราะที่เคาน์เตอร์ไม่มีคนอยู่ครับมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งที่แปะเอาไว้ บนกระดาษใบนั้นได้เขียนไว้ว่า ลูกค้าเลือกห้องด้วยตัวเองได้เลยนะครับ หน้าห้องไหนมีไฟเปิดอยู่แสดงว่าห้องนั้นมีคนพัก ส่วนค่าห้องใส่กล่องเหล็กที่ด้านหน้าห้องได้เลยสิ่งที่เห็นมันทำให้คุณดอนรู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะตั้งแต่เขาเกิดมาเขาไม่เคยพบเจอโรงแรมแบบนี้มาก่อนเลย แต่ตัวเขาเองคิดว่ามันก็น่าจะพอเข้าใจได้แหละครับด้วยเพราะว่าเป็นโรงแรมราคาถูกคนที่เข้าพักส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขาจรมาพักเพียงไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็เดินทางต่อ คิดไปคิดมาก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกอะไรครับเมื่อเป็นแบบนั้นคุณดอนจึงเดินลงจากอาคารกระโดดขึ้นรถหลังจากนั้นก็ขับไปตามทางเรื่อยๆ เขาบอกว่าห้องพักที่โรงแรมแห่งนี้ถูกสร้างเรียงติดกันประมาณสิบห้องครับ แต่ห้องพักทั้งหมดปิดไฟมืดสนิทไม่มีรถจอดและไม่มีสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีลูกค้าเข้าพักแต่อย่างใด วินาทีนั้นเขาเองก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากมายแหละครับเพราะว่าเขาเหนื่อยและอยากจะนอนมากๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจเหมือนกันเพราะหลังจากที่ขับรถไปเรื่อยๆแล้วคุณดอนตัดสินใจที่จะเลี้ยวเข้าไปที่หน้าห้องเบอร์ห้า เขารีบจอดรถใต้ชายคาหยอดเงินใส่กล่องเหล็กหน้าห้องตามคำแนะนำหลังจากนั้นก็ทำการเปิดเข้าไป ซึ่งสิ่งที่เจอมันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าภายในห้องค่อนข้างจะเก่ามีกลิ่นอับที่อบอวนเหมือนห้องที่ไม่ได้เปิดใช้มานาน เมื่อเปิดประตูเข้าไปทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเตียงขนาดห้าฟุต ถูกปูด้วยผ้าปูที่นอนสีชมพูซีดๆที่เหนือเตียงบนเพดานมีพัดลมเหล็กสีเขียวเข้มถูกติดตั้งเอาไว้ ที่ปลายเท้าเป็นโต๊ะเขียนหนังสือพร้อมกับทีวีเครื่องใหญ่ที่แขวนติดอยู่ด้านบนที่ด้านในสุดของห้องถัดเข้าไปจากเตียงเป็นส่วนของห้องน้ำครับ ถึงแม้สภาพห้องจะไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่แต่ด้วยความเหนื่อยล้ามันก็ทำให้คุณดอนไม่ได้คิดอะไรมากมาย เขาโยนกระเป๋าลงบนพื้นหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูและพบว่าภายในห้องอับสัญญาณ เขาบอกว่าเขาง่วงเกินกว่าที่จะทำอะไรแล้วครับ เขาทำได้เพียงเปิดพัดลมเพดานหลังจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนในทันที และเมื่อหัวถึงหมอนเขาก็หลับไปอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับคุณดอนก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาภายในห้อง เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงเหมือนมีอะไรกระแทกกับฝาผนัง กึก กึก เขาขยับตัวช้าๆพยายามตั้งใจฟังเสียงนั้นแต่ว่าเสียงมันก็กลับเงียบไป คุณดอนก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับพยายามหลับตาเพื่อที่จะนอนต่อ แต่เวลาผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเสียงเสียงเดิมมันก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มันชัดเจนมากๆว่าดังมาจากข้างห้องที่อยู่ติดกันฝั่งผนังห้องน้ำด้วยความสงสัยทำให้คุณดอนตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงเดินตรงไปที่ประตูหน้าห้องและเปิดแง้มออกดู แต่ภาพที่เห็นมันทำให้เขาต้องแปลกใจไปมากกว่าเดิมครับ เพราะว่าทุกอย่างภายนอกยังคงเหมือนเดิมไม่มีผิด ห้องทุกห้องยังคงปิดไฟมืดไม่มีรถจอดอยู่ที่หน้าห้องไหนเลยแม้แต่คันเดียว นั่นหมายความว่าเขาเองยังคงเป็นลูกค้าคนเดียวในค่ำคืนนี้ แล้วเสียงที่ได้ยินที่ดังมาจากห้องข้างๆมันคืออะไรกันแน่ เขาพยายามไม่คิดอะไรครับคิดว่าเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงปูนของตัวอาคารเนี่ยมันคลายตัวเพราะว่าอากาศในตอนกลางคืนที่มันเย็น เขาก็เลยปิดประตูและเดินเข้าไปห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัว หลังจากที่ทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็มายืนอยู่ที่อ่างล้างหน้าทำการก้มหน้าล้างมือครับ แต่ในจังหวะที่เขากำลังเงยหน้าขึ้นมาเพื่อส่องกระจก ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัว ด้วยความที่เขาไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำครับ ภาพจากกระจกสะท้อนให้เห็นว่าที่ปลายเตียงในตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ด้วยความตกใจคุณดอนก็รีบชะโงกหน้าออกไปมองในทันทีนะครับ แต่สิ่งที่เจอคือความว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ในห้องแต่อย่างใด ในใจตอนนั้นเขายอมรับนะครับว่าเขาเองก็รู้อยู่เต็มอกว่าห้องเบอร์ห้าห้องนี้มันมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอน แต่ถึงแม้ว่าเขาจะคิดแบบนั้นเขาก็ทำได้เพียงปลอบใจตัวเองว่าสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวเองตาฝาดเพราะว่าเหนื่อยล้ามากเกินไปทำให้สุดท้ายแล้วเขาก็กลับมานอนบนเตียงอีกครั้งโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมาก พยายามปลอบใจตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ความน่ากลัวมันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นแค่เพียงไม่นานคุณดอนก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะได้ยินเสียงคลืดคลาดดังมาจากบนเพดาน คุณดอนตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงียครับเขาค่อยๆลืมตาและจ้องมองไปยังต้นเสียงที่ได้ยิน และภาพที่เห็นมันทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะว่ามีร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังห้อยตัวอยู่กับพัดลมเพดาน ในตอนที่เห็นครั้งแรกคุณดอนมองเห็นแค่เพียงด้านหลังของเขานะครับ พัดลมเพดานก็ไม่ได้หมุนเร็วเหมือนเดิม ใบพัดค่อยๆหมุนไปอย่างช้าๆมันทำให้ร่างของผู้ชายคนนั้นค่อยๆเคลื่อนที่ตามไปด้วยคุณดอนบอกว่าเขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ได้แต่นอนนิ่งๆสายตาจ้องมองไปที่ผู้ชายคนนั้นอย่างไม่วางตา และในที่สุดใบพัดก็ได้หมุนครบรอบ พาร่างนั้นค่อยๆหันมาสบตากับคุณดอนเข้าเต็มๆ ผู้ชายคนนั้นแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตสีฟ้าซีดกางเกงยีนขายาว ใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สายตาของเขาดูโกรธแค้นทำให้คุณดอนหวาดกลัวไปถึงขั้วหัวใจคุณดอนตกใจทำอะไรไม่ถูกได้แต่นอนตัวแข็งทื่อพยายามกั้นหายใจแต่สายตาก็ยังคงจ้องร่างนั้นต่อไปโดยที่ไม่รู้ตัว และทันใดนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะอยู่ๆร่างที่กำลังห้อยอยู่ติดกับพัดลมก็เริ่มดิ้นทุรนทุราย ด้วยความที่มันอยู่ใกล้มากๆครับมันก็เลยทำให้ภาพทุกอย่างชัดเจนเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสายตาของคุณดอนเห็นเลยครับ ว่าแรงดิ้นที่เกิดขึ้นมันกำลังทำให้เชือกที่กำลังผูกอยู่นั้นค่อยๆคลายตัวออก คุณดอนรู้ได้ทันทีครับว่าถ้าเขายังคงนอนอยู่บนเตียงนี้ต่อไปร่างของผู้ชายคนนั้นต้องหล่นลงมาทับตัวเขาอย่างแน่นอน เขาจึงตัดสินใจเด้งตัวขึ้นจากเตียงคว้ากระเป๋าที่วางอยู่บนพื้นและพุ่งตัวออกจากห้องในทันที เขารีบขับรถออกมาจากที่นั่นโดยที่ไม่หันกลับไปมอง ร่างกายยังคงสั่นเทาหัวใจเต้นรัวจนไม่สามารถที่จะขับรถต่อไปได้ เขาจึงตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปจอดที่ร้านข้างทางร้านแรกที่เห็นในทันที ซึ่งหลังจากที่จอดรถแล้วมันทำให้เขาได้รู้ว่าร้านนั้นก็คือร้านข้าวต้มครับ เขาเดินลงจากรถเพื่ออยากจะพูดคุยกับใครสักคน หวังว่าจะเรียกสติตัวเองและหยุดจากอารมณ์หวาดกลัวทั้งหมดก่อนที่ตัวเองจะกลายเป็นบ้า เขาเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะมุมด้านในสุดของร้านครับ ร้านข้าวต้มเก่าดูเงียบดูเก่าและโล่งมากๆไม่มีลูกค้าคนอื่นเลย มีเพียงเจ้าของร้านชายวัยกลางคนที่ดูท่าทางนิ่งขรึม เจ้าของร้านเดินออกมาจากทางด้านหลังครับพร้อมกับยกน้ำเปล่ามาวางให้บนโต๊ะ เขาสอบถามกับคุณดอนว่ากินอะไรดีครับคุณดอนมองหน้าเจ้าของร้านก่อนที่จะพยายามรวบรวมสติและตอบกลับไปเบาๆว่า ขอข้าวต้มหมูครับเจ้าของร้านตอบรับเบาๆและเดินกลับออกไปที่อีกด้านทิ้งให้คุณดอนนั่งอยู่กับความคิดและภาพที่ยังคงติดตา ประมาณห้านาทีต่อมาครับข้าวต้มก็ถูกยกมาวางไว้ตรงหน้า คุณดอนนั่งจ้องมองข้าวต้มนั้นอยู่สักพักก่อนที่จะเอ่ยถามออกไปเบาๆว่า ลุงครับ ม่านรูดที่อยู่ตรงนั้น แต่เขายังไม่ทันได้พูดจบเลยครับเจ้าของร้านก็เงยหน้าขึ้นมาทันที ดวงตาเปลี่ยนเข้าสู่โหมดจริงจังอย่างเห็นได้ชัด เจ้าของร้านตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า ไปนอนห้องไหนมาล่ะ หนีออกมาใช่ไหมเนี่ย คุณดอนกลืนน้ำลายลงคออย่างช้าๆก่อนที่จะตอบกลับไปด้วยคำพูดติดอ่างว่า เออเออห้องห้องห้าครับหลังจากนั้นคุณดอนจึงตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขาเจอตั้งแต่ต้นจนจบให้กับเจ้าของร้านฟัง ชายชรานิ่งไปสักครู่หนึ่งก่อนที่จะเลื่อนเก้าอี้มานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า ฉันเคยเป็นคนดูแลที่นั่นก่อนที่จะลาออกมาเพราะว่าโรงแรมไม่มีแขกเข้าไปพักเลย ห้องเบอร์ห้าเป็นห้องที่ปิดตายอยู่สักพักใหญ่ๆหลังจากที่มีคนห้อยตัวเองกับพัดลมเพดาน เมื่อมันกลับมาเปิดให้ใช้งานอีกครั้งแขกที่เข้าไปพักก็ได้พบเจอแต่เรื่องแปลกๆบางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงคนเดินในห้องน้ำทั้งที่ไม่มีใคร บางคนก็เห็นเงาสะท้อนของผู้ชายในกระจก แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือแบบที่นายเจอนั่นแหละ คือเห็นผู้ชายคนนั้นห้อยตัวอยู่กับพัดลมเพดาน แต่ที่แย่ที่สุดคืออะไรรู้ไหม มันไม่ใช่เฉพาะห้องเบอร์ห้าหรอกนะที่มันมีเรื่องราวน่ากลัวเกิดขึ้น ทั้งสิบห้องที่ตั้งอยู่ในโรงแรมแห่งนั้นล้วนแต่มีประวัติทั้งสิ้น แต่ห้องที่น่ากลัวที่สุดก็คือห้องเบอร์ห้านั่นแหละ เพราะดูเหมือนวิญญาณของผู้ชายคนนั้นจะไม่ยอมไปไหนเลยสิ่งที่ได้รับฟังจากอดีตคนดูแลมันทำให้คุณดอนตัวสั่นไปมากกว่าเดิมครับ ภาพทุกอย่างยังคงชัดเจนติดแน่นอยู่ในสมองของเขาไม่เคยจางหายไปไหน และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคุณดอนก็ไม่เคยพักนอนค้างที่โรงแรมข้างทางอีกเลย เขาใช้วิธีการจอดนอนในรถเอา ถึงแม้ว่ามันจะไม่สบายเทียบเท่ากับการนอนบนเตียงแต่มันก็ปลอดภัยครับดีกว่านอนในห้องที่มีผีอย่างแน่นอน และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณดอนมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมครับ ตัวผมเองมีความคิดเห็นว่าอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าโรงแรมแห่งนี้มันแปลกมากๆแปลกตั้งแต่ตอนที่คุณดอนขับรถเข้าไปแล้วที่ออฟฟิศไม่มีคนอยู่นะครับมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งบอกเล่าวิธีการเช็คอินเอาไว้ แค่ฟังเป็นผมผมก็เผ่นออกมาแล้วล่ะครับ แต่ในจังหวะนั้นคุณดอนอาจจะง่วงมากจริงๆก็เลยตัดสินใจเข้าไปนอนพักต่อ และไหนจะเหตุการณ์แปลกๆเห็นผู้ชายยืนอยู่ที่ปลายเตียงผ่านกระจก ตอนที่นอนอยู่ก็มีผู้ชายห้อยตัวลงมาจากพัดลมเพดาน แค่คิดตอนนี้ยังขนลุกเลยล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง นึกภาพตามบรรยากาศที่ผมเล่าหรือเปล่า ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆนึกภาพตามแล้วต้องขนลุกอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญ และอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ